สวัสดีค่ะพบกับหนูปุยนุ่นในช่องเซรีลี่ค่ะ เย้ วันนี้นะคะนุ่นมีอะไรมาท้าตัวเองก็คือ จะให้นุ่นเนี่ยทำข้อสอบของเด็กป .หนึ่ง วิชาวิทยาศาสตร์ป .หนึ่ง นะ ฟังไม่ผิดฟังไม่ผิด ตอนเนี้ยนุ่นเรียนอยู่ที่มหาลัยนะคะทุกคน ซึ่งข้อสอบป .หนึ่ง เนี่ยนุ่นคิดว่านุ่นน่าจะทำได้นะคะ เดี๋ยวมาลองทดสอบสมองของนุ่นกันว่านุ่นเนี่ยฉลาดหรือว่าฉลาดน้อย <laughs> ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้นุ่นด้วยนะโดยการกดปุ่มไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจค่ะ แล้วก็กดติดตามให้กับนุ่นด้วยนะ ขอบคุณค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ดาวดวงนี้จะเห็นได้ในเวลาใด กลางวันดวงอาทิตย์หรือเปล่า กลางวัน ต่อไป ในเวลากลางคืนจะสังเกตเห็นอะไรบ้างบนท้องฟ้า เห็นดวงอาทิตย์เอ้ยไม่ใช่ดวงอาทิตย์ เห็นดวงจันทร์ แล้วก็เห็นดวงดาว โอ้ต่อไปค่ะ ท้องฟ้าในเวลากลางวันเป็นแบบไหน ก็เป็นแบบกอไก่สิ <laughs> ต่อไป ดวงดาวใดไม่มีแสงสว่างในตัวเอง ดวงอาทิตย์มันมีแสงสว่างในตัวเองใช่ไหมทุกคน ส่วนดวงจันทร์มันก็ไม่น่าจะมีแสงสว่างในตัวเองนะ นั่นว่าดวง ดวงจันทร์ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง ดวงดาวขึ้นสู่ท้องฟ้าทางทิศใด ดวงดาวขึ้นสู่ท้องฟ้าทางทางทิศใด มีทิศเหนือทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก เออ นุ่นว่า เวลาพระอาทิตย์ขึ้นน่ะ พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นดวงดาวมันก็น่าจะขึ้นทางทิศตะวันออกเหมือนกันหรือเปล่า ถูก <laughs> ต่อไปค่ะ ดวงจันทร์จะตกทางทิศใด ถ้าพระอาทิตย์ตกทางทิศตะวันออก เอ้ย ถ้าพระ ถ้าพระอาทิตย์ตกทางทิศตะวันตก นั้นดวงจันทร์ก็ต้องตกทางทิศตะวันตกหรือเปล่าทุกคน <laughs> ช่วยด้วย นุ่นคิดว่าน่าจะเป็นทิศตะวันตก ถูก ต่อไปค่ะ นักวิทยาศาสตร์ที่เหยียบดวงจันทร์คนแรกคือใคร มีไอน์สไตน์ ไอแซคนิวตัน นีลอาร์มสตรอง กาลิเลโอ ไอน์สไตน์คุ้นๆนะ ไอน์สไตน์เนี่ยเขาเป็นบุคคลที่มี ไอ คิว ที่สูงใช่ไหม แล้วก็ผลิตปรมาณูหรือเปล่าไม่แน่ใจ ส่วนไอแซคนิวตันค้นพบแรงโน้มถ่วงนะนุ่นคิดว่าที่ไปนั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลแล้วก็หล่นลงมาใส่หัว นีลอาร์มสตรองคนนี้น่าจะใช่หรือว่ากาลิเลโออะ กาลิเลโอเขาก็ไปสำรวจดวงจันทร์นะ เฮ้ยแล้วนีลอาร์มสตรองคือใครอะนีลอาร์มสตรองก็คือคนที่ไปยานเหรอ สองคนนี้คือใครกันแน่เนี่ย นุ่นว่าน่าจะเป็นนีลอาร์มสตรอง ถูก ต่อไปค่ะไม่แย่ไม่แย่ดวงจันทร์มีพื้นผิวเรียบจริงหรือไม่ ไม่จริงเพราะว่า บางคนน่ะบูลลี่ ว่าหน้าหลุมดวงจันทร์ก็แปลว่าหน้าขรุขระดังนั้นคำนี้มันเป็นคำที่ไม่ดี ถ้าอย่างนั้นเนี่ยดวงจันทร์ก็ไม่น่าจะเป็นผิวเรียบ ไม่จริง ใช่ไม่จริง ข้อสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ย แสงของดวงอาทิตย์ทำให้เราเห็นดวงจันทร์ใช่หรือไม่ ก็ใช่สิเพราะดวงจันทร์มันไม่มีแสงสว่างในตัวเองไง ครบแล้วสิบข้อ เอ้ยมีอีกมีอีกยังไม่ครบ ดวงอาทิตย์มีรูปร่างยังไง อืม เฮ้ยวงกลมแบนวงรีทรงกลม วงกลมรูปร่างแบบวงรูปร่างแบบทรงกลมเหรอ ทรงกลม หมดแล้วคะแนนเต็มสิบเอ็ดได้สิบเอ็ด <laughs> ตอนแรกคิดว่าสิบข้อที่ไหนได้สิบเอ็ดข้อเงี้ย โอเคค่ะก็ถือว่านุ่นเนี่ยทำผ่านอยู่นะ <laughs> ทุกคนตอบเหมือนนุ่นไหมไหนใครตอบว่านุ่นทุกข้อเลยบ้างแสดงว่าคุณเนี่ยเก่งมากเลยนะอยากเห็นพี่นุ่นทำข้อสอบวิชาอะไรหรือว่าข้อสอบของชั้นประถมหรือว่าชั้นมัธยมไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะและอยากให้พี่นุ่นทำคลิปอะไรนะคะก็บอกได้เลยเดี๋ยวพี่นุ่นจะทำให้และพี่นุ่นก็จะไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามากดแล้วก็ดูพี่นุ่นนะอย่าลืมนะต้องกดติดตามให้กับพี่นุ่นด้วยนะรักทุกคนค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเย้